วัตถุมงคลนะครับ ที่จะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ เป็น เหรียญรุ่นชนะจนนะครับของหลวงพ่อสวัสดิ์วัดสารปูนนะครับ นะครับ เหรียญนี้นะครับสร้างเมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับ สร้างเมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็หลวงพ่อสวัสดิ์ก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับในอดีตนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ในพิธี นะครับปลุกพุทธาภิเษกวัตถุมงคลสมโภชพระมงคลบพิตรนะครับเมื่อปี สองห้าสามหก หลวงพ่อสวัสดิ์ก็ได้รับเชิญให้ไปนั่งปกด้วยนะครับ ในตอนในวันนั้นก็จะมีสมเด็จพระสังฆราชนะครับวัดบวรนะครับนิเวศนะครับเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อสวัสดิ์เอ่อหลวงพ่อหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงพ่อหวนวัดพุทธวัดอ่าพุทธไทยสวรรค์นะครับแล้วก็มีหลวงพ่อเฉลิมวัดพญาติการามนะครับ มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ก็เป็นพระเกจิชื่อดังของอยุธยานะครับในอดีตนะครับปัจจุบันท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นชนะจนของท่านนะครับ รุ่นนี้ก็รู้สึกจะมีพิธีเททองที่วัดด้วยนะครับเททองพระกิ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเนื้อทองแดงลมมันปูนะครับเนื้อนี้นะครับ จำนวนการสร้างก็ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ จะเขียนว่า รุ่นชนะจนนะครับ แล้วก็พศนะครับสองห้าห้าศูนย์นะครับ ข้างล่างเขียนว่าวัดสารปูนนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อันนี้ก็ให้นำมาให้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญก็จะเป็น นะครับ รูปหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับนั่งเต็มองค์นะครับ ผิวเหรียญก็จะเป็นเนื้อทองแดงลมมันปูแบบนี้นะครับ นี่นะครับให้ชม ข้างล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ ในยุคนั้นนะครับหลวงพ่อสวัสดิ์ท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับมี ลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้อยู่เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นทหารนะครับ นะครับจะขึ้นกับวัดสารปูนนะครับ หลายนะครับมากันนะครับ กราบไหว้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ โดยเฉพาะลูกศิษย์ที่เป็นทหารนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หลวงวัดสารปูนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ สมัยอยุธยานะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเกาะเป็นพระพุทธรูปสมัยก่อนอยุธยาด้วยนะครับชื่อว่าหลวงพ่อแขนลายนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าใครมาอยุธยาเนี่ย ก็แวะมากราบนะครับหลวงพ่อแขนลายได้ที่วัดสารปูนนะครับ แล้วก็ มาเดินชมนะครับพระอุโบสถนะครับซึ่งเก่าแก่มากนะครับ ที่วัดสารปูนนะครับ นะครับ หลวงพ่อสวัสดิ์ท่านก็ ไม่ได้เก็บสรีระสังขารไว้นะครับ ก็เป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพไปนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ชมด้านหน้านะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็จะเขียนว่ารุ่นชนะจนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นชนะจนนะครับ ปีห้าศูนย์นะครับ ของหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ มีความเมตตานะครับ ถ้าใครทันหลวงพ่อนี่ก็แล้วเคยไปกราบก็จะรู้นะครับ ว่าท่านเป็นพระที่เมตตาสูงนะครับ แล้วก็ไม่ถือตัวนะครับ เข้าไปกราบไหว้ได้นะครับ ไม่มีการ กีดกันอะไรเลยนะครับ ก็คือเข้าไปหาหลวงพ่อหาหลวงปู่ได้นะครับ นะครับ ตอนที่ท่านมรณภาพท่านก็อายุ เก้าสิบ กว่านะครับ ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่แน่ใจว่า เก้าสิบ น่าจะ เก้าสิบหก หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็อายุท่านอายุยืนนะครับ เป็นพระเกจิที่อายุยืนอีกหนึ่งรูปนะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับ เหรียญรุ่นชนะจนนะครับ ของหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ วัดศาลาปูนนะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ ช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ